สวัสดีครับ ชาว dgnbanana ครับ ผม GM นัทนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการลง F7 นะครับ ขั้นแรกนะ เพื่อนๆต้องมาที่หน้าเว็บ dgnbanana.com ก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ เปลี่ยนอาชีพนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆใส่ ID Password ของเพื่อนๆลงไปนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการใส่ password เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็ให้เลือกที่หัวข้อ Open F7 นะครับ Open F7 แล้วจากนั้นก็เลือกตัวละครนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลครับ พอบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆเข้าเกมได้เลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมครับ ก็ ให้วาร์ปไป ดันที่มี F7 นะครับ ก็เข้าไปใน Cash Shop ก่อนเลยครับ ก็ไอเทมแจกฟรีนะ แล้วก็ไปใบวาร์ป เดี๋ยวสำหรับตัวนี้นะครับ ผมจะ ไปลงที่เมืองแซมบ้าให้ดูนะครับ ใบวาร์ปแซมบ้าอยู่นี่นะครับ ซื้อมานะ โอเคครับ หลังจากซื้อมาแล้วนะครับ ก็เปิดดูครับ อยู่นี่เนาะ ก็วาร์ปไปเลยนะครับใบวาร์ปแซมบ้านะครับ
아 참, 인근에 몬스터가 너 무 많 아
แล้วก็หลังจาก
일을 할 수 없구 만.
ที่เรามาหน้าดันแซมบ้าแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะลง F7 ได้นะครับ ก็สำคัญเลยก็คือเข้าไปใน Cash Shop นะครับ แล้วก็ไปไอเทมแจกฟรี แล้วก็มาที่หน้า อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ซื้อนี่นะครับ ไปลง F7 นะครับ ซื้อมา ครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาที่ดันเลยครับ
내 동생이 있는 곳은 좀 괜찮으려 나?
แล้วก็ อันนี้ในนี้มันจะไม่มี F7 ให้เพื่อนๆกดใช่ไหมครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่ F6 ก่อนนะครับ แล้วก็จะเห็น F7 โผล่ขึ้นมานะ ก็กดเข้าไปครับ โอเคครับ เนาะ จากนั้นก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็สามารถลุยกับ monster ได้เลยครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ